อืมครับผม
ว่าประเทศไทยเรานี่คว้าที่1เลยนะครับ
ครับผม
ประเทศที่น่าเยี่ยมชมมากที่สุดในปี 2024 ครับ นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังขอบคุณทุกการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนประชาชนไทยทุกคนที่เป็นเจ้าภาพที่ดีจนไทยได้รับการจัดให้เป็นอันดับหนึ่งประเทศที่น่าเยี่ยมชมที่สุดในปี 2024 คือ World Best Countries to Visit in Your Lifetime 2024 นะครับรวมทั้งเป็นเครื่องพิสูจน์ถึง ทุกปัจจัยที่ส่งเสริมศักยภาพด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยการจัดอันดับในครั้งนี้ดำเนินการโดยนิตยสาร CEO World ซึ่งเป็นนิตยสารด้านธุรกิจ ชื่อดังโดยใช้วิธีจัดอันดับโลก ใช้วิธีจัดอันดับโดยการจัดเก็บข้อมูลความคิดเห็นจากผู้อ่านมากกว่า 295,000 รายที่มีต่อ 67 ประเทศหรือเขตเศรษฐกิจและประเทศไทยได้รับการจัดอันดับเป็นประเทศที่น่าเยี่ยมชมมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนะครับหรือเป็น World Best Country to Visit in Your Lifetime ในปีนี้ด้วยคะแนน 72.15 โดยทางนิตยสารได้ระบุว่าการท่องเที่ยวในประเทศไทยทำให้ได้รับประสบการณ์ท่องเที่ยวหลากหลายเช่นสีสันยามค่ำคืนอาหารอร่อยศิลปะและวัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวาแหล่งช้อปปิ้งที่ขึ้นชื่อแม่น้ำลำคลองที่คดเคี้ยวอย่างสวยงามวัดของศาสนาพุทธตลาดกลางคืนตลาดน้ำและ สวนสาธารณะที่สุดพิเศษสำหรับผลการจัดอันดับประเทศที่น่าเยี่ยมชมที่สุดประจำปี 2024 โดยนิตยสาร CEO World ที่น่าสนใจ 10 อันดับแรกมีดังนี้คือประเทศไทยได้คะแนน 72.15% ประเทศกรีซ 67.22% อินโดนีเซีย 65.15% โปรตุเกส 64.32% ศรีลังกา 60.53% แอฟริกาใต้ 59.76% เปรู 59.76% อิตาลี 57.77% อินเดีย 57.65% และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ 57.38% ครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะ
ก็ครับ อืมครับผมก็เป็นอีกการสำรวจหนึ่งที่ยืนยันนะครับว่าสำหรับประเทศไทยในสายตาของนักท่องเที่ยวทั่วโลกนี่ก็คือประทับใจและก็อยากจะมาเยือน
ครับ ประทับใจ ครับ
จริงๆเลยนะครับ